Good morning กับเช้าวันนี้ที่อากาศเย็นสบาย เรามาเก็บใบหม่อนสัก 4-5 ใบ ไปทำชาใบหม่อนสดๆ พร้อมกับมะนาวหนึ่งลูกนะคะ จากนั้นนำมาแช่น้ำไว้สัก 20-30 นาที ล้างให้สะอาด 4-5 น้ำนะคะ มะนาวก็ต้องแช่และล้างเปลือกให้สะอาดด้วยค่ะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดๆ นำมาเทใส่ถ้วยชาให้ท่วมใบชาพอดี ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีขึ้นไป พอชาเริ่มเปลี่ยนสี เราก็จะได้สีชาที่สวยและน่ากินมากๆเลยค่ะ จากนั้นทำการตักกากใบชาออกนะคะ ถ้าเป็นไปได้นำออกให้หมดนะคะ จากนั้นก็มาหั่นมะนาวค่ะ ของพี่กากเอาออกไม่หมดนะคะ เพราะพี่สามารถกินและเคี้ยวได้ค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไป ของพี่ใส่เปลือกมะนาวด้วยนะคะ จากนั้นก็คนๆหน่อย น่ากินเนาะ สีเขาก็เมื่อโดนน้ำมะนาวสีเขาก็จะอ่อนลงไปนิดนึง การเติมมะนาวทำให้เราดื่มชาได้รสชาติมากขึ้น เหตุผลที่พี่ไม่ทิ้งเปลือกเพราะว่า มะนาวเนี้ยพี่สามารถเคี้ยวและกลืนเข้าไปได้ เพราะ มะนาวและเปลือกมีสรรพคุณทางยาค่ะ เคี้ยวได้